พี่น้องตอนนี้ก็คือมาฮอดวัดโพนงามแล้วก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งความคืบหน้าเนาะในการสร้างพระธาตุเจดีย์โพนงามของเราพี่น้อง ตอนนี้ก็ถือว่าคืบหน้าไปหลายเติบแล้ว
เมื่อหมดงบประมาณแล้วยัง
แล้วยักกะโลกับสีท่าสีทาย
กะโลสีทา
โอ้ยังกะโหลสีทาแล้วก็
ปูน
โดย
ปูนเนาะ
ปูนโดย
ยังอีกประมาณเท่าใดยังหลายบ่
หลายหลายหลาย
ประมาณกะโลมา150แก๊ส
กะโหล150แก๊ส
ปูนประมาณ
กะโหลนาเท่าใดกะโหลนี่
กะโลนา50
แก๊สเท่าใด
แก๊สละ200ไปกว่าบาท
แก๊สละ200ปลายเนาะประมาณ100ปลายแก๊สปูนเด้
ปูนเด้ปูนนะ
ฮะ
ปูน
ปูนเด้
ปูนประมาณ5ต้นต้นละล้านเจ็ด
ประมาณ หาต้นเนาะต้นละ1.7 ล้านปูนเขียวเนาะ
ปูนเขียวปูนเขียว
โดย
แล้วก็ยังอีกก็สี
สีประมาณ 5 ถังถังละ2,500
หาทั้งละ2,500 บาทเนาะเป็นสีค่ำบ่หรือสีหยัง
แม่น สีคำสีคำ
สีค่ำ ยังขาดแต่สีค่ำแม่นบ่
เออสาดสีคำ
ยังแต่3อย่างนี้เนาะ
สบายดีพี่น้อง มาแต่บ้านขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thip Channel เด้อพี่น้อง ตอนนี้มันนี่ใส่ไม้ตัวใหม่ ไม่รุ่นซื้อใหม่ ตอนนี้ทิพย์กับทีมงานอยู่ที่บ้านแม่นิสาพี่น้อง พอดีว่ามื้อนี้หันสิมาหาแม่เฒ่า
เบิ่งให้เอื้อยหน่อยเด้อ ยันตก
สิมาปรึกษาแม่เฒ่าเรื่องว่าสิเอาจอมถาดพอขึ้นนะพี่น้องเพราะว่าจอมถาดน่ะมันหักโดนเติบเลยแหละว่าสิเฮ็ดช่วงสงกรานต์ปกติหันช่วงสงกรานต์เฮาก็สิแบบว่า เฮ็ดบุกอนิจจาตลอด แต่ว่าปีนี้บ่ทันได้เฮ็ดพอดีช่วงนั้นข้าวสุกก็เลยไปเกี่ยวข้าวแล้วก็บ่ได้ส่งแม่บ่ได้เฮ็ดหยังเลยเกี่ยวกับสงกรานต์นะพี่น้องมีแต่เอาผ้าลงแล้วหดส่งอยู่ แต่บ่ได้สรงธาตุว่าซั่นแล้วข้าวแป๊บเดียวก็คือสิได้เฮ็ดเพราะว่าเลยมาจนฮอดเดือน 5ละ ก็เลยว่าสิเฮ็ดให้มันแล้วก่อนยามฝนพี่น้องปล่อยไว้โดนมันก็
มาพี่อ้วนมาสิทาง
ย้านมันบ่ดีนะเพราะว่าเราได้จ้าไว้แล้วว่าสิเฮ็ด ก็เลยมาปรึกษาแม่เฒ่าว่าต้องเตรียมอิหยังจั่งใดแหน่แล้วก็สิพาแม่เฒ่าเราไปหายาทานแก้ว ไปนิมนต์เพิ่นว่าเพิ่นสิว่างมื้อใดเห็นว่าตอนนี้ยาทานแก้วเพิ่นก็เฒ่าหลายแล้วพี่น้องเพิ่นก็บ่อยากรับงานนิมนต์แล้ว เพิ่นก็อายุหลายแล้วเนาะทิพย์ก็เลยอยากฟ้าวเฮ็ดนี่แหละพี่น้องเพราะว่าตั้งใจว่าอยากนิมนต์ยาทานค่ะเป็นคนไปทำพิธีแล้วก็ไปสูดถอดดินทางหลังพร้อมเพราะว่ามันเป็นดินปราสาทนะพี่น้อง เฮ็ดก่อนมันจึงสบายใจ หั้นนะมันคือแนมเฮาดีแท้ เบิ่งดูตามันค่ะ
โม
แขวมัน
มานั่งแบบชี้ดอก
ไก่น่าจะ เอาแล้วโต๊ะไม่รู้
โมไปแม่ไปแม่
มา
นี่นี่นะปลานี่
เออ
ในตลาดนี่
เออ ตอนนี้แม่ใหญ่ นิสาบ่อยู่พี่น้องเพิ่นยังลงเพล
บุญอัน บุญรักบ้านนี่นะบุญบ้านนี่
มื้อนี้หาไดนี่เบิ่งดูในคู่นี่นะสวัสดี FC นี่
สบายดี
จืออยู่บ่
63โล
FC จืออยู่บ่
13เกิดมาจากโล
ว่า47กับ63แต่ว่าเท่าไร
จาก47มา63เป็นได้ละอาการเจ้าเด้นี่ค่ะจือได้บ่พี่น้อง
พวกกินยาคุมือคือเก่า
อาจารย์สุธรรมา
กินนะแม่วาน
เจ้าหาเป็นอันนี้ก็ยังกินอยู่บ่วานนี่
ข้อยก็ซีมเท่านั้นแหละ
มึงดูพี่น้อง
อดบ่ได้เด้จ้ะมันอยาก
แม่บัวคำกับแบบเดียวกับเจ้าเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
นี่เด้นี่คอยทำมันแตกได้ปะนั่งคอยซ่อนคอยใจเบิ่ง
เป็นหยัง
นี่ มันอ้วนมันเบ่งแล้วมันแตก
เออ <laughs> มัน
แต่กี้คอย
เอ้า เออมันแบ่งแห้งเนาะป้าเอาละแตกในแข้ง
อันนี้หันท่าอันนั้นแหละลูกอันนั้นคันบ่ท่าให้แตกกว่านี้คอยท่าแล้วได้อันนี้
ถ้าแปลบ่
มันนั่นคือน่วมน่วมหยังว่าคือน่วมหมักบวบนี่แหละเนาะ
ฮะ มันเป็นยุ่งๆเป็นแล้วๆบอนมันแตก
หาแล้วว่าผิวเจ้าคือกันนี่ค่ะมันบ่ได้คือแบบเนื้อเฮาเนาะ
บ่คือ
อันนี้ มัน
มันบวม
มันบวมยาเด้
ยังกินยาอยู่มุกดาหารบ่จักเดือนไปต่อเดี๋ยวนี้
คู่มือ กินคู่มือ 3 เดือนจังนั้นก็ไปแล้วนี่ใกล้สิฮอดแล้วเด้
เขาหูแล้วว่าเป็นโรคหยังนี่
ก็เขาบอกหากค่อยเขาบอกมาไขลอกไขลังดีมันเลยนะอันหัวช่างมันสมบูรณ์มันปกติมันละเลือดเลียดกะหากตัวปวดนี่ข้อยบ่ซะ
เลือดตัวได้สวัสดี
ก็บ่ฮู้แล้วเราไปพบหมอมีแต่หมออันหมอตัวอันเราไปพบกับเสาหนีหั้นเด้
เออ
แล้วบัดนี้หั้นข้อยว่าโตหัวเข่านี่โตข้อยเจ็บหัวเข่าคือสิเราอันนั้นบ่ได้เพราะว่าเราบ่ได้เชี่ยวชาญด้านนี้เด้
เพราะมันต้องไปเฉพาะทาง
ต้องไปเฉพาะตัวนี้แล้วขอไปบัดนี้ข้อยสิไปเฉพาะทางตัวนี้
อืม
สิไปคลินิกอันตัวหนึ่งค่ะเขาบอกว่าเราปัวหัวเข่าโดยเฉพาะว่าพวกคอประเภทว่าคอเด้ไข้ตัวนั้น
ท่านหมอปิยพงษ์เราบ่จัก
แต่ว่ามือผัดคือว่าลงเนาะ
อันนั้นแหละ มือตีนลงอันนี้ค่ะ
อืม
มันขึ้นเป็นช่วงนี่วัง
เหมือนกินพิษบ่
ปงศพ บ่อันข้อยไปผิดนี่ปงศพเนี่ยพอผิดนี่ของเขาบ่ให้ไปอัน
อืม เขาไปงานศพ
ขอพัดไปเฮ็ดโรงทานน้ำนี่ก็เลยไป
เป็นหยังวะนี่
โอ้ยทึมขึ้นอันนั้นจนขอเขาวัดโพนงามอีกไปสู่รถน้ำข้อยจังได้โยกทึมขึ้นสิว่าบ่หน้าตาตูบตาโป้แข็งนี่ลังตีนนี่ก็ทึมหมด
เจ้ายังไปสอนนักเรียนอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ไปมื้อนี้ข้อยบ่ได้ไปข้อยเริ่มพักแล้วนะข้อยสรุปแล้ว
นักเรียนบ่ว่าจั่งใดบ่นี่เรียนบ่ถามบ่เป็นหยัง
โอ้ยในครูนั่งก็จนบ่ได้ข้อยบ่ได้นั่งพื้นข้อยนั่งตังข้อยไปก็
เขาบ่ให้พักบ่ซะหรือเจ้าตั้งบ่อยากพัก
อ้าวเราก็พอไปพอมาอยู่ก็ไปแบบซี้แหละเฮ็ดจั่งใด
เจ้าก็ใช้ชีวิตได้ปกติบ่บ่ได้เป็นใดๆบ่ได้เมื่อยบ่ได้หยังเลย
นั่นแหละ
ก็ธรรมดา
เออจักเดือนก็ไปต่อเทื่อหนึ่งหะยา
ชุดเดี๋ยวนี้3 เดือนข้อยไปแต่วันที่เดือนเดี๋ยววันที่17เดือน6จักหน่อยนี่ก็ไปต่อแล้ว
เออ อืมบ่ถือมื้อเดียวก็ส่ำนี้ส่ำนี้ก็
คน
3-4เดือนจั่งไปเทื่อหนึ่ง
ละเดือนคนละเดือนบางเทื่อก็ห่างกันเป็นเดือน
อืม ไปแนวใดซะเดี๋ยวนี้
ก็ไปนำรถ
เอารถไปจอด
ไปนำรถเขาอันแม่ซ้อนบึงสางนี่เด้
เออเวลาเขาเจ้าไปแล้วจึงไปนำอืม
ไปนำเขาหั้นแหละเราไปทุกวันจันทร์กับวันศุกร์
เออ
เราไปเวียกเราแล้วก็ไปนำเราทิศช่องเถื่อเราไปบางเทื่อเราบ่มีเวียกก็เราพาไปเฮาหากะ
อืม ยังมันต่อกันมาเลยค่ะ
อืม มันมีบ่นางอยู่จอดใช้เจ้าของ
จอดใช่ว่าน่ะ นางเว้ากับ นายครูอยู่ว่าโอ้ เพิ่นยังไปเพล เฮาก็ว่าสิไปให้ทันเพล อยู่วัดโพนงามพอดีสิได้ไปนิมนต์ญาฐานเพิ่นว่าเอ้าญาฐานก็มานี่ก็เลยว่าย่างออกมาหาเพิ่นอยู่นี่ คือสิแม่นฮ้อบ้านเนาะ นี่ ญาฐานเพิ่นก็อันเด้หากะมาติค่ะเพิ่นหากะมา นี่ญาฐานหากะมา พอดีสิได้มาลมเพิ่นอยู่นี่เลย
เอามันไปลินน้ำไหนห้ามนี่
ไปแม่นิว ยาเข้าลินโลดพูนอยู่เฮือนพูน มาโลด ผู้ได้แม่เฒ่านิชา เอาเขาทางใดนี่ มาเอา มาหาอันยะฐาน ไปไสเดี๋ยวนี้ฮะ เออ ได้งานทางใดเดี๋ยวนี้เฮ็ดตัวใด ไปนำรถผาดบ่หรือไปไส เออ มาหายะฐานว่าสิให้เพิ่นไปอันนั้นให้ อันนี้เป็นสุขศาลาประจำบ้านเด้อพี่น้องหรือว่าโรงหมอน้อยประจำหมู่บ้านหั้นนะ เดี๋ยวนี้แต่ละบ่อนค่ะเพิ่นจะมี สุขศาลา แต่ละบ้าน แต่ละบ้านหรือว่าจุดสุมบ้านเนาะ เอ้า ยะฐานบ่ได้มา
เออปะนางมา
เอ้ายะฐานแก้วบ่ได้มาบ่
ฮะ
ยะฐานแก้วบ่ได้มาบ่
บ่
เออยะฐานบ่ได้มา
เพิ่นบ่ได้มาบ่ เขาก็ไล่ ประธานแก้วบ่ได้มาบ่ เพิ่นบ่ได้มา
อ๋อ เฮาอันว่าอยากเฮ็ดอันนั้น ยกอันถาดอีพอขึ้นนั่นนะ จอมถาดหั้นเด้แล้วก็เฮ็ดมุกอนิจจา
เออ
แล้วก็อยากให้เพิ่นสูดถอนดินทางหลังให้ ก็เลยมาปรึกษาแม่เฒ่าแล้วก็สิไปนิมนต์เลานำกันหั้นแหละ ว่าต้องเตรียมหยังแหน่
ตอนนี้กลับมาที่วัดโพนงามแล้วพี่น้องเพราะว่าญาทานแก้วเพิ่นบ่ได้ไปบ้านแม่นิสาก็เลยกลับมานิมนต์เพิ่นอยู่ที่วัดโพนงาม แต่ว่ามาพอดีเป็นเวลาประมาณบ่ายกว่าๆก็เป็นช่วงที่ญาทานเพิ่นกำลังจำวัดเพราะว่าตอนนี้ญาทานก็อายุหลายแล้วพี่น้อง70กว่าปีแล้วหรือว่า70กว่าพรรษาล่ะในช่วงรอท่านี้ก็เลยที่เบิ่งลานแล้วก็ให้แม่น้องนิวพาไปเบิ่งตอนนี้พระธาตุเจดีย์ของเฮาแล้วฮอดไสแล้วพี่น้อง
เบิ่งสร้างเพิ่นเนาะ <laughs> มาตอนเพิ่นเปิดเพลงพี่น้องแต่ว่าญาติมันติดลิขสิทธิ์เนาะก็เลยขอเพิ่นว่าให้ปิดเพลงก่อนเนาะ ตอนนี้แมงนิวกับสิพาพี่น้องมาเบิ่งความคืบหน้าของพระเจดีย์ค่ะพี่น้อง พี่น้องตอนนี้ก็คือมาฮอดวัดโพนงามแล้วก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งความคืบหน้าเนาะในการสร้างพระธาตุเจดีย์โพนงามของเราพี่น้อง ตอนนี้ก็ถือว่าคืบหน้าไปหลายเติบแล้ว นี่เนาะ สร้างเพิ่นเริ่มทาสีแล้วพี่น้องทาสีแล้วก็ติดกะโหลสันเทิงนี่คือแล้วเลยบ่อ้าย
โดยแล้ว
โอ้สันเทิงนี่แล้วแล้วเนาะ
ยังแต่ติดดอกไฟ
ไฟยังแต่ไฟ
ยังแต่ไฟอย่างเดียว
ทั้งเทิงนี่ยังแต่ดอกไฟเนาะ
โดย
แล้วก็ตอนนี้สร้างเพิ่นก็กำลังปูกะโหลแล้วก็เมื่อกี้นี้อ้ายสร้างเพิ่นว่า ยังขาดยังแหน่ก็อ้ายตอนนี้ คือจังว่าเพิ่นว่าสิสั่งโจะเพราะว่ามึนงบประมาณแม่นบ่
หมดงบแล้วหมดงบแล้วยักกะโลกับสีท่าสีชาย
บ่ เมื่อหมดงบประมาณแล้วยังกะโลสีทา
โอ้ ยังกะโหลสีทาแล้วก็
ปูน
โดย
ปูนเนาะ
ปูนโดย
ยังอีกประมาณเท่าใดยังหลายบ่
หลาย
ประมาณกะโลมา150แก๊ส
กะโหล150แก๊ส
ปูนประมาณ
กะโหลนาเท่าใดกะโหลนี่
กะโลนา50
แก๊สเท่าใด
แก๊สละ200ไปกว่าบาท
แก๊สละ200ปลายเนาะประมาณ100ปลายแก๊สปูนเด้
ปูนเด้ปูนนะ
ฮะ
ปูน
ปูนเด้
ปูนประมาณ5ต้นต้นละล้านเจ็ด
ประมาณ หาต้นเนาะต้นละ1.7 ล้านปูนเขียวเนาะ
ปูนเขียวปูนเขียว
โดย
แล้วก็ยังอีกก็สี
สีประมาณ 5 ถังถังละ2,500
หาทั้งละ2,500 บาทเนาะเป็นสีค่ำบ่หรือสีหยัง
แม่น สีคำสีคำ
สีค่ำ ยังขาดแต่สีค่ำแม่นบ่
เออสามสีคำ
ยังแต่3อย่างนี้เนาะ
โดย
ค่าสร้างนี่คือสิมีแหละเนาะ
เออท่านได้สามอย่างสร้างกับบริยุทธ์ต่อ
โอ้เพิ่นว่าคันมีอีก3อย่างนี่ก็คือบ่ได้หยุดเนาะสร้างเพิ่นก็ได้สิ
มีเครื่องสร้างกับ
ได้เฮ็ดต่อที่คิดว่าอันสิหยุดเฮ็ดนาซะดอกบ่แม่นเนาะหยุดญ้อนเครื่องวัสดุเฮามันเบิด
บ่หยุดอยู่
อ๋อโดย แล้วก็ที่สำคัญพี่น้องเพิ่นว่าตอนนี้มีสื่อสลักอยู่ หน้าพระธาตุเจดีย์เลยพี่น้อง
เออเอาหนาเลยทิปแนล
นี่อยู่ทางหน้าเลยเนาะ
เป็นกระบอกเสียงออกสื่อ
เพิ่นใส่สุ่มทางหน้าเลยพี่น้อง ฮ่าโต
เจพรทิพย์
แต่ว่าเอื้อยหันเพิ่นบ่ได้มาเด้เพิ่นอยู่ลุมเพิ่นเอาลาน
เออ
เจ้าของเพิ่นหั่นน่ะมื้อนี้ส่งตัวแทนมา
ในร้านเลยพ่อนี่นะฮะ
ลูกข่อยนี่แหละ
เออ
เพิ่นบ่อยากย่างขึ้นมาได้เพิ่นนั่นก็เลยว่าเอาขึ้นไปถ่ายให้แนวซั่น สันบนก็คือแล้วเรียบร้อยเลยพี่น้องทางทาสีหยังก็คือ ตอนนี้ก็คือสร้างเพิ่นกำลังเฮ็ดในทางด้านลุ่มนี่มีพญานาค ใช่ไหมเจ้าภาพทางใดเนาะพญานาคนี่ มีเจ้าภาพบ่
หืม
จะผ่านทางไหน
มีเจ้าภาพบ่อันพญานาค
สภาพตัวไร
พญานาคนี่
พญานาคนี่
หรือว่าของงบของวัดเลยหรือว่ามีเจ้าภาพ
ยัง ต้องการอยู่
โอ้
ยังบ่มี เจ้าภาพดอก
พญานาคเนาะ
นี่สีโต้มันนี่เนาะ
ยังสีโตเนาะสีหาทางเนาะ โอ้สีมืองามขนาดเนาะ
จองได้
ป้าเบิ่ง แล้วก็นอกจากสร้างเพิ่นสีกำลังเฮ็ดทางนั้นก็ยังมีทางนี้อีกพี่น้องเพิ่นกำลัง เขียนชื่อ โอ้ สุดยอดสีมือเลยได้นี่เนาะขึ้นได้บ่ลูกเป็นผู้หญิงนี่ ขึ้นได้อยู่บ่นี่ <laughs> โอ้ ป้าต้องได้คอยขนาดแล้วนี่เนาะ
บ่ได้ค่อยดอกเก็บเนาะ
บ่ โอ้ลูกน่ะขนาดเขียนค่อยๆก็ยังบ่อยากงามเลยตัวหนังสือหั่นน่ะโอ้เขียนอันมันต้องมีแบบบ่พอหรือว่าเขียนตามลายมือเลย
เขียนไปแล้วมันแบบนั้น
โอ้เอ้าเนาะเซิงอีกเบิ่งพี่น้องซ้ำแบบพิมพ์เลยตัวหนังสือเพิ่นอันนี้ก็แต่ละจุ่มแต่ละแจ้เนาะแต่ละบองก็คือจะมีเป็นชื่อเจ้าภาพเจ้าศรัทธาใหญ่พี่น้อง
แต่ละซุ่มแต่ละซุ่ม
เพิ่นจะเขียนชื่อเจ้าภาพใส่เนาะ
แต่ละซุ่มซุ่มก็ต้องมีเจ้าภาพ
อ๋อเพิ่นก็จะบอกมาว่าหม้องนี้ให้ใส่ชื่อเจ้าภาพผู้นี้แม่นบ่
อ๋อเจ้าภาพเจ้าก็มันมีสองทานก็ใช้สองทาน
โอ้มีสองฐานก็ใส่สองฐานเนาะลวดลายหยังต่างๆพี่น้องตอนนี้นี่เกือบว่าอยาก 80% แล้วแม่นบ่ได้บ่ 80เนาะ
เสร็จแล้ว
ประมาณ 80% แล้วพี่น้องเบิ่งนะพุ่นนะโอ้ขีดแบบนั้นแล้วก็มาเขียนแล้วก็มาลบลายอีกแม่นบ่
แหน่เขียนมัน
มื้อนั้นเห็นในอิหยังเนาะเสนออันนั้นเฉพาะแต่ค่าเขียนนี่แพงๆเพราะว่ามันก็เขียนยากเนาะ
โอ้แพงก็ย่าแล้วอันนี้บ่ได้แพงบ่ได้เก็บบ่ได้ไล่อันนี้
<laughs> บ่ โอ้
เขียนให้เพิ่นโลด
เฮ็ดให้เพิ่นเลยเนาะโอ้
ศรัทธาคือกันนำบุญคือกัน
แม่นแหละ
บุญ
ประกอบนำวัดเนาะได้บุญหลายคือกันโอ้บ่งามๆพี่น้องสิแล้วแล้วปานนั้นว่าอิหยังก่อจักปีก็เพิ่นว่าแต่ว่าแล้วก่อนกำหนดก็ดีคือกันเนาะ
กำหนดแล้วปีหน้าก็คือสิสำเร็จแล้ว
แม่นผู้ใดก็คล้องท่าอยากเบิ่งอยู่เด้ตอนนี้เบิ่งพี่น้องอ้าวทั้งด้านนี้แล้วเรียบร้อยแล้วบ่พอนี่โอ้นี่งามเลยพี่น้องอันนี้จะเป็นทางด้านหลังเนาะเมื่อกี้นี้พาไปเบิ่งทางด้านหน้าแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดทางด้านหลังนี่ก่อนพี่น้องป้าสำเร็จเรียบร้อยแล้วใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องใกล้สิได้ฉลองพระธาตุเจดีย์แล้วเนาะนะอันนี้ก็จะเป็นเจ้าภาพใหญ่อีกฐานหนึ่งพี่น้องแล้วก็จะมีอีกเจ้าภาพเนาะแต่ละชั้นแต่ละชั้นเพิ่นก็ใส่ชื่อขึ้นไปแต่ก็คือสองของเฮาเพิ่นใส่ชื่อให้ทางหน้าเลยพี่น้องอยู่หน้าเลยเนาะประตูทางเข้างามเลยอันนั้นก็เป็นทางด้านหลังพี่น้องแล้วก็ทางด้านหน้าเนาะทางด้านข้างก็คือเรียบร้อยเบิดแล้วยังเหลือแต่ด้านเมื่อกี้นี่เนาะที่พอเพิ่นกำลังแต้มลายอยู่นะพี่น้องนี่โอ้อันนี้ก็ใจพรศรีบุญเฮืองพี่น้องบ้านโนนขุค่ะพี่น้องทางด้านนี้เนาะโอ้มาบัดนี้จนแบบต่างเลยพี่น้องเพราะว่ามื้อก่อนนี่มายังคือว่ายังบ่ทันได้แต้มสีสำเนาะมาตอนนี้คือเกือบอยากแล้วเบิดเลย ขอบใจหลายๆเด้อเปิดได้บัดนี้ เดี๋ยวเมื่อสอกบังงบประมาณก่อนบางเทื่อสร้างสิได้เฮ็ดต่อบ่จักแหละ <laughs> สร้างเพิ่นว่าคันมีงบก็คือได้เฮ็ดต่อไปเลยเนาะเวียกมันก็เดินต่อไปได้พี่น้องถ้าว่า หมดอุปกรณ์ที่มีตอนนี้ก็คือได้พักเวียกเนาะ เพราะว่า ต้องท่าวัดเพิ่นมีงบเข้ามาแล้วก็จังได้สืบต่อเฮ็ดเวียก ตอนนี้
ให้แม่เฒ่าไปซะละ
ปู่ทานเพิ่นลงมาแล้วจักแม่เฒ่าไปทางใด
เอาอยู่ ไปเด้อไปเด้อเด็กหน่อยสองคนน่ะเด้อ
เออ เย็นเออเย็นก็นั่งอยู่ลูกกลมครับลูกเย็นก็ได้
มาไว้มาไว้ เฮ้ยอีลาก็ได้ มานั่งมานั่งไว้ไว้
ลูกเป็นว่าลูกมานั่งไว้ลูกอ่ะ
มานั่งกราบไว้ มาถูหน้าไว้ อืม
ในไร
โอ้ย มาเฒ่าว่า
นั่งที่อัน ยังมาปรึกษานำพระทานว่าจากอัน นั้นเปลี่ยนถาดพอบ่หรือว่ายังย่อถาดขึ้นนั่น
บ่ อันจอมถาดมันอันตกกกใหม่ตกใส่แล้วมันหักขน้อยเลยซื้อมาใหม่ แล้วว่าสิเอาขึ้นแล้วอยากเฮ็ดปลุกอนิจจานะยะทาน
เอออันนี้ชาให้เป็นยาน้ำได้เลยแป้งไม่เป็น
โดยหั้นแหละแล้วก็ขน้อยมาซื้อดินใหม่ทั้งล่างหันขน้อยเลยอยากเฮ็ดสูตรถอดมันติดดินประสาหั้นนะ ว่าซั่น แล้วก็เฮ็ดสูตรรดน้ำเลยปีใหม่ยังทันได้เฮ็ดปีใหม่คันเขาหน้าแซงสุกแล้วก็พอดีไปเกี่ยวหน้าแซง แล้วพอดีเลยแล้วก็จนมาฮอดเดือนนี้แหละแล้วย้านมัน สาก็เลยฟ้าวเฮ็ดหั้นนะ
และอยากม่น เนี่ยพอเฒ่านี่แหละไปอันนั้นให้ไปสูตรให้ว่าเพิ่นว่า
หลังจากที่ได้ปรึกษากับยาฐานก็พอดีเพิ่นก็เบิ่งมื้อนั้นมื้อนี้ที่ว่าเพิ่นมีตารางที่ว่ามีกิจนิมนต์ไว้นะพี่น้องแล้วก็พอดีมื้ออื่นหั้นก็เพิ่นก็มีกิจนิมนต์หนึ่งตอนเช้าก็พอดีตอนสวยหั้นได้อยู่ก็เลยว่าเอามื้ออื่นเลยพี่น้องเพราะว่าฟ้าวอยากเฮ็ดให้มันแล้วหั้นนะเพราะว่าเราอยากเฮ็ดตั้งแต่ตอนสงกรานต์พู้นนะเลยได้เลิกเป็นมื้ออื่นก็คือมื้อวันที่15นี่แหละพี่น้องหลังจากนั้นก็ปรึกษากับยาฐานว่าต้องเตรียมอิหยังแหน่ก็ให้แม่เฒ่าเพิ่นช่วยจื่อแหน่พี่น้องเพราะว่าเพิ่นเคยเนาะที่เพิ่นบ่จื่อหยังเพิ่นก็บอกว่าต้องเตรียมหยังแหน่หลังจากนั้นก็จังกลับมาแล้วก็ฟ้าวมาเตรียมเครื่องเอาไวเอาด่วนเด้พี่น้อง <laughs> เครื่องยังบ่ได้เตรียมหยังจักอย่างแต่ว่าได้เลิกมื้ออื่นก็ฟ้าวเมื่อเตรียมโตเลยกลับจากวัดมาก็พอดีไปแวะตลาดพี่น้องแล้วก็เตรียมซื้อของอยู่ของกินแล้วก็ซื้อของที่จะมาประกอบในพิธีมาฮอดเดือนแล้วก็เตรียมของพี่น้อง
ว่าแต่หมดแดงครบ
ป้าพี่น้อง <laughs> ระวังมันตอดน้องชายไปเอาหมิ่มมาพี่น้องมึงดูนะ
สิ
อย่ามาไกลเด้อ
จะเหนียว
แม่มันยังลายอยู่
ขั้นรีบัน
ใช่ว่าหมิ่มมันบ่ตอดซั่น เบิ่งพี่น้อง มึงด้วยพี่น้อง ห้างมิมอยู่น้องหั่นเด้นี่ หนามลายเด้เนาะ อยากฝนอยากตกห้ามได้มัน
ป้าหนามา
นัว
ขั้นเลย
หนามลาย
ใส่ปากด้วยยังบ่ได้จักนั่นน่ะแสบ ได้จักนั่นแสบนะ
มันหวาน <laughs> ขี้เดียดบ่
ป้าตัว ขั้นนี่ เอามาขั้นว่าแต่หมดแดงครบเด้คน
เอาหวน
ง่วนมันก็ปาดเอามากินก่อนเลยง่วนมันกัน
เอาตัวได้หมวนมัน
เอามันคือปาดนั่นน่ะ
เอาปลาได้ได้สัน
เนี่ยกับพ่อเมียแย่งกัน
ของมือใส่ทางนี้ด้วยของมือใส่ทางนี้ด้วย
สิคันน้ำมิมพี่น้อง
โอ้เพิ่งดูหันนี้ปะนางขันมาเพิ่งก่อน
มันมีแต่บอลหันบ่เมื่อเท่านั้นติ
เจ้าคือเขาหมาใส่จังได้
เอา
จะมีหมดแล้วมัน
กับเจ้าป้าเจ้าคือเขาเห็น
น้ำแล้วอันนี้
คงจะมาแน่อยู่เซ
มันได้ขั้นใส่บ่ง่วนมันก็กิน
โลตาย
เอาแล
มันก็นำมัน้
รถมือ
ว
ก็ดิอันนั้นแหละ
เพ่นี่
จะเลียวมึงเห็น
เออทั้งพี่เออง่วนอยู่ข้างนั้น
น้ำหอม
ขี้แกมันหั่นเนาะ
แอบไป นี่ อาชีเอาลำโพงไป
ง่วนมันแสบ
ทางหนามันหย่อยอยู่
ป้าน้ำลายนี่
ก็ง่วนกันเลย
เออง่วนพี่เด้ทางพี่
สี่ ยังไงด้วย
เออขี้ง่วนมันจนหมดทางนี้
มึงยกขึ้นเลย
ขี้มิม
อ้าวที่มาปากคอเลย
ใส่อันนั้นใส่ไผ่หล่น
มันได้ออกเลยได้ปัด
ป้านี่เด้น้ำลายดิ
ลายลีหมิ่นปีนี่ แล้วก็ไฟเขาซ้อนก็ต้องห้าม
มันอยู่แต่นกอไผ่มันเป็นหยัง
ไปอยู่ไก่แล้วลูกเดี๋ยวมันนั่นถือกันมันจอดตาเลย
ของ
น้ำลายเลย
ช่างบ่ช่างบุญช่างช่างได้ช่างยัง
ป้า น้ำคักเลย
มันมาเด้
แสบบ่มัก
อย่าว่าลูก
อันนี้มันต่อเลย
มันติดโคมกูเลยนะ
ป้าบัก
มันบ่ได้
เด้
เฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้วเฮ็ดหมดแดงกัด
นั่นนั่น เกิดอาการบาดเจ็บเลย
ทำมันเล่นตอด
ป๊บป๊บแล้วมัน
โอ้ยมันดังมูแมะใส่นี่
ไหนมัน
ไปไวขนาดวันนี้ <laughs> มันไปตอดผู้คืออีกเนาะ
แล้ว
ไปตอดพวนนั่นอีกโอ้ยขั้นตอนบ่นี่คือบ่ปานใด
เด้จ้าอันนั้นใช้
เออยาแดงเอาแดง
โคงเป็นนะยาเคียอยู่ตรงนี้บ่ลูก
พ่อมาเนี่ยพ่อ
ป้าหนามไปดิ
เด้อ
เดี๋ยวมันตอดเอา
<laughs> ระแวงขนาดมัน
นี่จะเอาเสียออกก่อน
มันมีแต่อันนั้นนะ
แข็งจังไงเด้เซิร์แข็ง
เนี่ย ได้เนี่ย
แมงดันนะแมงตัวใหญ่ฮะ
พ่อนี่ค่ะนี่พ่อ
ตอนนี้ก็ขอตัวเตรียมเครื่องต่อพี่น้องจนกว่ามันใกล้จะสำเร็จพุ่นละจังสินอน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพี่น้องสำหรับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนสบายดี